ครับวันนี้เรามาดูการใช้มือถือ samsung รุ่นใหม่นะครับ ปล่อยภาพออกทีวีแบบไร้สายกันนะครับ ตัวนี้ที่ผมสาธิตเป็นมือถือ samsung เอ สอง หนึ่ง เอส นะ เดี๋ยวเข้าเกี่ยวกับให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ Galaxy เอ สอง หนึ่ง เอส ตัวนี้รันด้วย Android สิบเอ็ด แล้วนะครับ อ่า เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ที่สั่งมาใหม่ อ่า ทีนี้เรามาดูครับ เวลาเราจะปล่อยภาพออกทีวีเนี่ย ทีวีที่รองรับเนี่ยมันจะต้องเป็นสมาร์ททีวีนะครับ ปกติทีวีเราเนี่ยเราต่อเน็ตให้มันมันก็ทำงานปกติใช่ไหม นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมลองเล่นให้ดูนะครับ ตอนนี้ เราเข้าทีวีโดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ผมปล่อย Wi-Fi ให้ทีวีแล้วก็เข้าใช้งานได้ปกติครับ และถ้าเราจะเอามือถือเชื่อมต่อล่ะ มันจะเป็นยังไงทีนี้มาดูกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะไปที่มือถือนะ หลักการของทีวีนะครับ ทีวีเนี่ยมันจะปล่อยตัวรับสัญญาณแบบไร้สายออกมาตลอดเลยนะ ถ้าเราไปกดเชื่อมต่อปุ๊บนะครับ มันจะตัดการทำงานที่ระบบภาพที่มันกำลังต่ออยู่ มันจะมาที่มือถือแทนนะครับ ดูนะ ตัวนี้เราเลื่อนหน้าจอลงมานะครับ ที่มือถือนะครับ ที่เป็นเมนูต่างๆ เสร็จแล้วให้ท่านมองหาคำว่า Smart View นะครับ ซึ่งมือถือ samsung เนี่ยนะครับ รุ่นใหม่ๆจะมีทั้งหมดเลยนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ โอเค สักครู่นะครับ พอเปิดเข้ามาโหมด Smart View ก็จะโชว์ขึ้นมาครับ มันจะโชว์อุปกรณ์ที่พร้อมสำหรับการเชื่อมต่อ ก็คือทีวีเครื่องนั้นเอง อ่า ก็เหมือนกับเราค้นหาบลูทูธอะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น Smart View ก็คือการแชร์รูปภาพหน้าจอนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเริ่มสะท้อนหน้าจอด้วย Smart View หรือไม่นะครับ ก็คือการ Smart View เนี่ยจะสามารถเข้าถึงข้อมูลทุกอย่างในมือถือเราเลยนะ ถ้าเราเล่นมือถือก็คือทุกอย่างมันจะไปโชว์ที่หน้าจอทีวีเลยนะครับ ทีนี้พอเรากดเชื่อมปุ๊บนะครับ ตัว pop-up ที่ทีวีจะเด้งขึ้นมาทันที เนี่ยครับ อ่า เห็นไหม สังเกตว่าเราไม่ได้ไปกดอะไรที่ทีวีเลยนะ จากนั้นนะครับ ให้เรากดยอมรับที่รีโมทครับ กดปุ่มกลาง ยอมรับปั๊บเข้าไป อ่า เราต้องชี้ใส่บริเวณจุดรับนะครับ ตรงกึ่งกลางทีวี เสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าจอมือถือก็จะไปโชว์ที่ทีวีเลย เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรมากมาย อ่า เสร็จแล้วทีนี้เราจะลองเล่นดูนะครับ ว่าเวลาเราเล่นที่มือถือเนี่ยนะครับ พวกข้อมูลอะไรที่ไปบ้าง ทุกอย่างที่อยู่ในมือถือจะไปโชว์ที่ทีวีทั้งหมดนะครับ แม้กระทั่งเสียงนะ เสียงที่ออกจากมือถือจะไปสะท้อนอยู่ที่ทีวีทันทีนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลอง เข้า YouTube ในมือถือให้ดูนะครับ ประโยชน์ของเวลาเราเชื่อมต่อหรือสะท้อนหน้าจอตรงนี้เราจะใช้ประโยชน์ยังไง เราอาจจะใช้ในการเล่นคลิปวิดีโอของเราที่เราถ่ายไว้อะไรประมาณนี้นะครับ หรือถ่ายภาพอะไรพวกนี้นะครับ ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หรืออาจจะใช้เป็น ทำเป็นสื่อการเรียนการสอนก็ได้นะนะครับเนี่ย เวลาเราเปิดเราจะเห็นว่ามันอยู่ในแนวตั้งแบบนี้ แต่พอเราปรับเป็นขยายเต็มจอเป็นไง ดูที่ทีวีนะ เนี่ยครับ มันจะปรับเองอัตโนมัติเลย นะครับ โอเค ภาพชัดแจ๋วเลยใช่ไหมนะครับ ทีวีที่ผมกำลังสาธิตเนี่ยเป็นทีวี samsung ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ เป็นสมาร์ททีวี ต้องเป็นสมาร์ททีวีเท่านั้นนะครับ ท่านลองไปที่ตามห้างนะ ถ้าท่านไปที่ห้างเนี่ย ท่านไปเดินแถวทีวีที่เขาขายนะครับ ลองไปกดตรงสมาร์ททีวีในมือถือดูอะ Smart View ท่านจะเห็นว่ามันจะมีตัวรับสัญญาณเต็มเลยนะครับ เพราะว่าอะไรทีวีมันจะปล่อยสัญญาณออกมาตลอดเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองลองเข้าเกมให้ดูนะ เวลาเราเข้าเกมแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่าภาพก็เต็มจอเหมือนกันเลยนะครับ การเล่นไม่มีกระตุกเลยนะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับมือถือด้วยนะครับ มือถือก็ต้องแรงด้วย ตัวนี้มือถือที่สาธิตเนี่ย ตัวนี้มันแรม แรมหก ความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะนะครับ ซี พี ยู Exynos แปดห้าศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ มั้งตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ดูเนาะนะครับ แต่ตรงนี้คงเล่นให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันถ่ายมือนึงแล้วก็จับตัวอาจมือถือที่กำลังทำให้ดูในอีก อีกมือนึงเนาะนะครับ อาจจะกดเล่นให้ดูบางจุดนะครับ อ่า ลองเลื่อนหน้าจอให้ดู ลองกดยิงให้ดูอะไรประมาณนี้นะ โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในเกมแล้วลองทดสอบดูว่าเวลาเราเข้าเกมแล้วนี่ภาพมันจะกระตุกไหม โอเค ตอนนี้รอสักครู่ เดี๋ยวภาพขึ้นมาแล้วเราจะลองทดสอบดู นี่ตอนนี้มาแล้ว โอเค อ่ะ ลองเลื่อนดูครับ เห็นไหม ก็ภาพปกติเลยนะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะ นะครับ ถ้าเราจะตั้งกล้อง stream นี่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะ นะครับ เพราะว่าเสียงกับภาพเนี่ยมันออกที่จอทีวีเลย แต่ว่าถ้าท่านไหนติดปัญหานี่ภาพไปแต่เสียงไม่ออกนี่ก็ลองกดตรงสมาร์ททีวีนะครับ มันจะอาจจะมีตัวปรับอยู่นะ แต่ของผมเนี่ยปล่อยออกมันเสียงมันไปด้วยเลยนะ นะครับ ทั้งภาพและเสียงไปแบบเนี้ย อ่ะ ลอง ลองยิงดูเห็นไหมนะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตด้วยนะ แต่อินเทอร์เน็ตที่ผมใช้นี่มันความเร็ว สิบ เมกเองนะครับ ไม่ลด speed มันเป็นซิมของ เอ ไอ เอส นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเราอยากปิดออกเราทำยังไง สมมติว่าเราหยุดการใช้งานแล้วเราอยากปิดออกเราทำยังไง เราก็ไปที่ Smart View เหมือนเดิมนะครับ ไปที่เมนูด้านบนอะเลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ยังโชว์อยู่เนาะนะครับ อ่ะ ลองดู เลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปจุดเดิมครับ จุดที่เรากดเชื่อมต่อนะครับ กดเข้าไปที่ Smart View ตัวนี้เนี่ยครับ จากนั้นจะเห็นว่ามันกำลังเชื่อมต่ออยู่ จากนั้นเราก็ปิดเลยครับ แค่นี้ พอปิดปุ๊บ ทีวีก็กลับมาทำงานปกตินะครับ มันเคยรับสัญญาณอะไรอยู่ก็จะกลับมา ตอนนี้มันเข้าเน็ตอยู่มันก็จะไปที่เน็ตเหมือนเดิม เห็นไหมอ่ะ โอเคครับ ก็มาฝากกันก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ